ชุดพยาบาลก็ขายไม่ได้ตอนนั้นก็เลยเป็นหนี้เยอะ ที่ไม่ให้ขายเลยอ่ะตลาดปิดไปเลยนั่นก็ไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไร
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถอยากจะทำธุรกิจ อยากจะค้าขายนะคะ แต่มีเงินทุนไม่เพียงพอจะหันไปกู้ธนาคารหรือหยิบยืมใครก็ยากซะเหลือเกิน สวัสดีค่ะ พบกับแพรวหัสยาอิสริยะเสรีกุลในรายการที่นี่มืออาชีพ เมืองแห่งมืออาชีพ แล้วหลังจากนี้นะคะ โอกาสในการสร้างอาชีพในการทำงานของทุกคนจะง่ายขึ้น เหมือนกับป้าอืดแม่ค้าขายขนมครกคนนี้ค่ะ
มาแล้วอ๋อสักครู่นะคะ จวนแล้วจวนแล้ว สวัสดีค่ะชื่อสุกัญญาวโรไทย ร้านขนมครกป้าอืดค่ะอยู่ที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน
ป้าอืดเป็นแม่ค้าขายขนมครกโบราณค่ะ ขายทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่าย เรียกว่าเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด จนทำให้เงินในกระเป๋าเนี่ยขาดสภาพคล่องค่ะ จนกระทั่งเธอได้รู้จักกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ หน่วยงานที่ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบอาชีพทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ อบรม เสริมทักษะ แล้วก็ประเมินทดสอบความรู้ความสามารถ ยกระดับสมรรถนะของตัวเองเพื่อต่อยอดและสร้างโอกาสในอาชีพค่ะ
จากคนที่แบบไม่ค่อยรู้อะไรใช้ซูมไม่เป็นอ่ะก็จะเรียนรู้เรื่องได้ค่ะก็ลูกค้าชอบลูกค้าก็ชมค่ะว่าสะอาดอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงผู้ประกอบการอาหารมืออาชีพค่ะ หลักสูตร8ชั่วโมงค่ะ รู้จักทางไลน์กลุ่มของธนาคารออมสินค่ะเขาบอกว่ามีอบรมใครจะสมัครก็ได้ไงก็เลยกดเข้าไปสมัครค่ะพอสอนจบก็มีทำแบบทดสอบ คนที่สอบผ่านก็ได้ใบประกาศ ก็กู้ธนาคารออมสินมาลงทุนด้วยค่ะง่ายค่ะเพราะว่าเรามีใบรับรองจากสถาบันด้วยค่ะได้เข้าอบรมเขาก็จะรู้อยู่อ๋ออบรมนี่ปี64ค่ะ แล้วก็พอปี65ก็ไปอบรม TikTok ก็ของสถาบันเหมือนกันอาจจะรู้มาบ้างแต่ว่าบางอย่างก็ไม่รู้ไม่ถูกแล้วก็จะไปบอกใครก็ไม่ได้มัน ถ้าอย่างนี้ก็บอกว่าเอ้ยเชื่อฉันสิฉันเรียนมาอะไรเงี้ยไปอบรมมาครูก็บอกมาแบบนี้
โอกาสในอาชีพเป็นของคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเปิดประตูต้อนรับค่ะ ให้ผู้ประกอบการทุกอาชีพเลยนะคะ ได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพของตนเอง พร้อมรับประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ เป็นการการันตีความรู้ความสามารถสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ